ราคาเริ่มต้นนะครับ ปรับเป็น 1,250,000 บาทครับ ปรับเป็น 1,250,000 บาทนะครับ จากผู้ฝากประมูลครับ 1,300,000 ครับ 1,350,000 1,400,000 1,400,000แล้วครับ ยังอยู่ที่ผู้ฝากประมูลนะครับ สเต็ปต่อไป 1,450,000 ครับ มีท่านใดให้ 1,450,000 ไหมครับ ขณะนี้1,450,000 1,500,000 ครับ ยังอยู่ที่ผู้ฝากประมูลที่ 1,500,000 นะครับ สเต็ปต่อไป 1,550,000 ครับ ตอนนี้อยู่ที่ 1,550,000 แล้วครับ ผู้ประมูลทางโทรศัพท์นะครับ สเต็ปต่อไป 1,600,000 บาทครับ ขณะนี้อยู่ที่ผู้ฝากประมูลทางโทรศัพท์ที่ 1,550,000 นะครับ ต้องการ 1,600,000 บาทนะครับ มีท่านใดให้ 1,600,000 บาทไหมครับ ครับผมขออนุญาตนับนะครับ 1,550,000 ครั้งที่ 1 ครับ 1,550,000 ครั้งที่ 2 ครับ มีไหมครับ ไม่มีผมขาย 1,550,000 ครับ